สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวฟ้ายามเย็นทางสถานีฟ้าวันใหม่ค่ะ พบกัน ห้าโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มยี่สิบนาที นันทิญา จิตตโสภาวดีค่ะ
ปูจิตกร บุษบาครับ
ต้นวรเทพสุวัฒนพิมพ์ครับ
วันนี้เป็น Men in Black กันหมดเลยนะ
โอ้ผมตกใจมากเลยอ่ะ
ฮะ
วันนี้เป็น Men in Black ผมตกใจมาก
อ้าว ผมไม่ได้เว้นวรรคเลยนะฮะ
นี่วันนี้เราอยู่ถึงหกโมงแล้วป่ะ
อยู่ถึงไหม
เราอยู่ถึงหกโมงได้ไหม
พี่พี่อาจจะขอตัวกลับก่อนนะฮะ
เพราะอะไร เพราะว่าหกโมงมีฟุตบอล
จะต้องไปดูฟุตบอลไทยกับเจ้า
มีฟุตบอล
นะครับ
ภาพคือเกาหลีใต้
ตกลงกันก่อนนะคุณผู้ชมตกลงกันก่อนนิดเดียว
ครับ
ว่า
ถ้าวันนี้เราดำเนินรายการไปแล้วอยู่ๆมีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราไม่ตกใจกันนะครับตกลงนะ
นี่ไม่ไม่ใช่ต่อยมวย
เฮ้ยแบบเราตกลงกันนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยระบบประสาทผมเนี่ยมันจะมีจอซ้อนอยู่ในหัวอยู่จอหนึ่งเอาไว้รับฟุตบอลอยู่แต่ว่าพอหกโมงมันถึงจะถ่ายทอดแต่ตอนนี้ยังไม่ถ่ายไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคุยข่าวกันไปก่อน
ฮะ ครับ
แต่วันนี้อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยแยกประสาทการรับรู้นะคะตาหนึ่งก็อยากให้เชียร์ทีมชาติไทยฟุตบอลหกโมงเย็นคืนนี้เอ่อเย็นนี้กับเกาหลีใต้
อืม อืม
แต่อีกฝั่งหนึ่งอยากให้เปิดดูฟ้าวันใหม่ วันนี้เรามีแขกรับเชิญ
ฮะ
มาที่รายการของเราเลยนะคะ วันนี้เรื่องราวคดีของเขาเพิ่งจะได้รับการตัดสินวันนี้เอง คุณสาธิตเซกาวค่ะ วันนี้จะมาพูดคุยกับข่าวฟ้ายามเย็นอยากให้ได้ติดตามกันค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเราเจาะช่องวินโดว์ให้นะครับ แต่ว่าจอใหญ่เป็นฟุตบอล จอเล็กเป็นพวกเราเลย
ว่าแล้วเชียร์
ดีไหม
เอาอย่างนี้ดีกว่าผมว่านะคุณผู้ชมเปิดฟ้าวันใหม่แช่
ครับ
แล้วถ้ามีสกอร์ผมรายงานเองผมเสียสละไม่ดูข่าวเดี๋ยวผมดูบอลให้
รายงาน อืม อ่ะ
อื้อหือ
โห
งั้นวันนี้ไม่ต้องรับเงินนะ
คนดี
อย่างนั้นอย่าดูเลยครับบอลดูข่าวอย่างเดียว
อ่ะดูข่าวกันนะครับ
อืม
ค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันที่ท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งมีหมวกหลายใบเหลือเกินนะฮะ ได้พ้นจากหมวกใบหนึ่ง จึงส่งมอบหมวกใบนั้นให้แก่คนถัดไปได้ทำหน้าที่ผู้บัญชาการทหารบกนะครับ วันนี้ที่กองบัญชาการกองทัพบกถนนราชดำเนิน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา รัฐนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ในฐานะผบทบคนที่ สามสิบแปด ได้ทำการส่งมอบหน้าที่ผบทบแก่พลเอกอุดมเดชศรีตบุตร รองผบทบภายหลังจากที่ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้พลเอกอุดมเดชดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกองทัพบกนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพั พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็คือวันพรุ่งนี้แล้ว โดยได้กระทำพิธีสักการะศาลพระชัยมงคลภูมิ จากนั้นถวายพวงมาลัยเพื่อสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่บริเวณด้านหน้าหอประชุมกิตติขจรภายในกองทัพบกนะครับ จากนั้นพลเอกประยุทธ์ก็ลงนามเอกสารส่งมอบหน้าที่และการบังคับบัญชาให้แก่พลเอกอุดมเดชและมีพิธีส่งมอบธงประจำกองทัพบก พร้อมทั้งพิธีสวนสนามเทิดพระเกียรติเอ่อเทิดเกียรติจากกำลังพลสวนสนามสามกองร้อยนะครับ จากนั้นก็กล่าวส่งมอบหน้าที่ ตอนหนึ่งที่กล่าวก็คือบอกว่าการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะทหารของชาติ นับเป็นเกียรติและความภาคภูมิใจสูงสุด รวมทั้งเป็นโอกาสสำคัญในชีวิตที่ได้ตอบแทนคุณแผ่นดิน และทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ในการพิทักษ์รักษาเอกราชอธิปไตยของชาติ ค้ำจุนราชบัลลังก์และสร้างสรรค์ความมีสันติสุขให้แก่ประชาชน ตลอดระยะเวลาการทำงานรับใช้ประเทศชาติ และในขณะที่ดำรงตำแหน่งผบทบ ตนมีความมุ่งหวังเสมอ เพื่อทำให้กองทัพบกนั้นมีความเข้มแข็งมั่นคง มีเอกภาพ และสามารถยืนหยัดอย่างมีเกียรติยศศักดิ์ศรี เป็นเสาหลักที่พร้อมดูแลความมั่นคงปลอดภัย และแก้ไขปัญหาสำคัญของชาติ ตลอดจนเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกสถานการณ์ สมกับเป็นกองทัพเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์ และประชาชนโดยแท้นะครับ แล้วก็พลเอกอุดมเดชได้กล่าวว่าก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ต่อโดยจะยึดมั่นการทำงาน เสียสละทุ่มเทเพื่อส่วนรวม จะกำหนดบทบาทของกองทัพนั้นให้สอดคล้องกับยุคสมัยในปัจจุบัน โดยมีจุดยืนเพื่อประชาชนในทุกสถานการณ์ พร้อมยืนยันว่ามุ่งมั่นตั้งใจดำเนินภารกิจของกองทัพบก อย่างซื่อสัตย์สุจริตเป็นธรรม และจะสานต่อนโยบายให้มีความต่อเนื่อง เพื่อสนับสนุนการทำงานของรัฐบาลให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศ ไปฟังเสียงพลเอกอุดมเดชกันครับ
การทำงานต่อไปของกองทัพบกในเมื่อผมได้รับมอบหน้าที่เป็นผู้บัญชาการทหารบกแล้ว ผมก็ระลึกอยู่เสมอว่าตำแหน่งหน้าที่นั้น นี้นั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ผมก็คงจะต้องปฏิบัติตามภาระหน้าที่นะครับที่ กำหนดไว้นะครับซึ่งหลักๆนั้นนะครับก็คือการปกป้องอธิปไตยของชาติ กองทัพบกก็คงเป็นหลักในเรื่องการรักษาความสงบซึ่งผมจำเป็นจะต้องดำเนินการให้เกิดความสงบนะครับให้เกิดความสงบให้ได้เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันครับผมใช้คำว่าผู้ที่มีความคิดที่ ไม่เข้าใจยังเห็นต่างอยู่ในในเรื่องในภาพรวมเหล่านี้ก็ต้องทำความเข้าใจแล้วก็จะต้องร่วมมือกัน นะครับทางคสช.ทางรัฐบาลก็กำลังดำเนินการเกี่ยวกับเรื่อง สภาปฏิรูปซึ่งรัฐบาลท่านนะครับก็เข้าใจดีว่าเรื่องปฏิรูปนี้ก็คือยุทธศาสตร์ของความสำเร็จในการปรองดองสมานฉันท์ต่อไป ทุกคนก็ขอให้สบายใจนะครับไม่ไม่ไม่มีแน่นอนแล้วกองทัพบกก็จะต้องเป็นฐานสำคัญนะครับในการที่จะทำให้ประเทศชาติสงบอย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับคสช.และรัฐบาลก็เคียงคู่กันไปนะครับจนกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเรียบร้อยตามกรอบแนวทางที่ท่านนายกท่านได้ให้ไว้แล้วผมก็ขอยืนยันนะครับว่าให้ทุกคนสบายใจ
ตกลงตายแล้วใช่ไหม
ค่ะ สำหรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะหลังจาก สิ้นสิ้นหลังจากที่
พ้นตำแหน่ง
พ้นตำแหน่งขออภัยพ้นตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกแล้วเนี่ยนะคะก็จะเข้ามารับหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเต็มรูปแบบเลยนะคะแล้วก็พรุ่งนี้ค่ะก็จะเข้ามาทำงานภายในทำเนียบรัฐบาลนะคะในตำแหน่งของหัวหน้าคสช.ค่ะพลเอกประยุทธ์เองก็คงจะมีการแบ่งภารกิจในส่วนของรัฐบาลและคสช.จะมีการประชุมร่วมกันในวันที่เจ็ดตุลาคมนี้ก็จะมีการประชุมร่วมกันโดยที่คสช.นั้นก็จะไม่ได้ก้าวก่ายการทำงานของรัฐบาลส่วนสถานที่ที่จะประชุมนั้นยังไม่ชัดเจนนะคะเพราะว่าเป็นความร่วมมือกันค่ะระหว่างสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีและเลขาธิการคสช.ในการจัดประชุมต้องรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนกำหนดการในการเยือนต่างประเทศของพลเอกประยุทธ์นั้นเมื่อวานนี้ก็มีการประชุมในส่วนงานต่างประเทศของสำนักนายกเพื่อเตรียมความพร้อมขณะนี้กำหนดการที่ชัดเจนแล้วนะคะก็คือจะมีการเดินทางไปเยือนเมียนมาอย่างเป็นทางการในวันที่
<laughs>
เก้าถึงสิบ ตุลาคมนี้ตามคำเชิญของรัฐบาลเมียนมาซึ่งนายกก็ได้ตอบรับเรียบร้อยแล้วค่ะโดยการเดินทางไปเมียนมาในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการแนะนำตัวในฐานะที่เป็นผู้นำรัฐบาลอาจจะมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเรื่องต่างๆนะคะนอกจากนั้นก็จะมีการไปประชุมสุดยอดผู้นำเอเชียยุโรปหรือว่าอาเซมระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ตุลาคมที่มิลานอิตาลีจะเป็นการประชุมด้านเศรษฐกิจระหว่างอาเซียนกับยุโรปสำหรับการเยือนกลุ่มประเทศนอกอาเซียนนั้นยังไม่มีการลงรายละเอียดค่ะตอนนี้ก็จะดูเฉพาะประเทศใกล้ๆที่เป็นเพื่อนบ้านเราก่อนค่ะ
ครับพม่าก็มีความสำคัญทั้งในฐานะเป็นประเทศเพื่อนบ้านเป็นประเทศคู่ค้าแล้วก็เป็นประเทศที่ไทยเราซื้อพลังงานจำนวนมหาศาลมาจากทางพม่าด้วยนะครับนอกจากนี้ขณะนี้ประเทศพม่ากำลังเปิดการพัฒนานายกรัฐมนตรีอาจจะเป็นหัวหอกในการเข้าไปเปิดการลงทุนหรือเปิดช่องทางใหม่ๆให้แก่นักลงทุนจากไทยเข้าไปในพม่าเพราะว่าต้องการการลงทุนหลายด้านหลายอย่างนะครับคงจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับบางคนอาจจะฝากถามว่าอย่าลืมทวงหนี้เงินกู้ด้วยนะครับ <laughs> นะอันนี้ก็ไม่รู้ว่ากระบวนการมันไปถึงไหนแล้วนะฮะส่วน การเดินทางไปยุโรปนั้นหลายคนก็คาดหวังเพราะว่านับตั้งแต่การเข้าควบคุมอำนาจเนี่ยทางยุโรปโดยหลักการซึ่งคุณต้นเคยให้ประเด็นแก่ท่านผู้ชมแล้วก็คือว่าเขาก็จะมีพิธีรีตองของเขาในเรื่องว่าประเทศไหนที่มีการรัฐประหารนั้นเขาก็จะชะลอเรื่องการลงทุนการค้าแล้วก็การให้ความร่วมมือต่างๆไว้ก่อนเป็นธรรมเนียมเป็นระเบียบปฏิบัติของเขา การที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเดินทางไปนี่คงเป็นโอกาสอันดีที่จะทำความเข้าใจแล้วก็จะดึงการค้าการลงทุนกลับสู่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ เข้าใจว่าณขณะนี้เขาค่อนข้างจะรับได้กับประชาธิปไตยแบบไทยๆของเราแล้วนะครับคือ
ดูเหมือนเข้าใจแล้วใช่ไหม
เข้าใจเขาเขาค่อนข้างที่จะรู้แล้วว่าบางครั้งสุดทางของการปกครองที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่คำว่าคำนะครับคำว่าประชาธิปไตย
ครับ เฉพาะคำ
ค่ะ
แต่อยู่ที่รูปแบบและความสุขของคนในชาติมากกว่านะครับ
ใช่มันมีนักวิชาการระดับโลกคนหนึ่งที่เขาเริ่มให้แนวคิดว่า คำว่าประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่ใช่ บทสรุปสำเร็จรูปถึงความพึงพอใจของประชาชน
ฮะ ครับ
และความถูกต้องภายในกระบวนการปกครอง
ฮะ
เขาบอกว่าประชาธิปไตยที่มาจากการเลือกตั้งแล้วนำมาสู่ความต่ำทรามทางการปกครองก็มีนะครับ
ฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนหลังเนี่ยในยุโรปในสหรัฐอเมริกาเริ่มทบทวนคำว่าประชาธิปไตย
ค่ะ
โดยลงไปดูที่เนื้อหาการตอบรับการปฏิบัติและความพึงพอใจของประชาชนควบคู่กันไปด้วย
เชื่อผมไหม อันนี้เราคุยกันนะ
ครับ
คุยให้คุณผู้ชมฟังว่า ไม่แน่หลังจากวันนี้ไปสองปี ถ้าประเทศเราปฏิรูปได้นะครับอย่างใจท่านนายกว่าไว้เอาละไม่ต้องถึง
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเชื่อว่าท่านนายกก็ไม่ได้คิดว่าประเทศนี้จะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือทันที
คือเอาให้ได้สักยี่สิบก็ดีนะคุณต้นที่เหลือก็ต้องทำต่อเนื่อง
เชื่อผมไหม เดี๋ยวดูประเทศทางตะวันตกนะ
ครับ
รวมถึงสหรัฐอเมริกาเองแม่แบบประชาธิปไตยนี่แหละเขาจะวกกลับมาแล้วจะมาศึกษาประเทศเราแล้วเราจะเห็นเองครับว่าประชาธิปไตยไทยๆของคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเผลอๆนะครับ
ครับ
ไปอยู่เป็นแบบเรียนของพวกนั้นด้วยเป็นแบบเรียนของด็อกเตอร์ด้วยคอยดู
อืม แต่ทั้งหมดที่คุณต้นพูดนี่คือต้องทำให้สำเร็จนะนะ
ต้องทำก่อนแต่ตอนนี้เนี่ยว่าก็ว่านะมันจะแยงไปถึงฮ่องกงแต่วันนี้
ค่ะ
ครับ
มีมีข่าวฮ่องกงไหม
มีนิดหน่อยค่ะมีนิดหน่อย
อ่ามีนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะ
คือวันนี้สหรัฐยังไม่ว่างมายุ่งกับเราหรอกเพราะว่าคอยลุ้นว่าฮ่องกงกับจีนจะชุลมุนกันนานไหม
ค่ะ
สหรัฐไม่ได้ลุ้นพี่
เพราะจะเป็นอุปสรรค
สหรัฐไปอยู่ข้างหลังฮ่องกงเลย ไปยืนอยู่ข้างหลังเลยไปแย่เลยอ่ะไม่ลุ้นหรอกไปแย่แย่เลย
<laughs> เออ
คือถ้าเป็นแตนที่กำลังจะบินกลับเข้ารังนี่เราจะเห็นคนกระทุ้งรังมันเพิ่มนะ
<chuckles>
นี่ผมผมไม่เคยได้ยินข่าวนะว่าจีนญี่ปุ่นเกาหลีรัสเซียมหาอำนาจทางนี้อ่ะนะหมายถึงทางที่โดนสหรัฐยุแย่ทุกวันเนี่ย
ครับ ฮะ ทางฝั่งตะวันออกของโลกครับ
ไปแย่阿拉สกาบ้างว่าเอ้ยคุณแยกดินแดนสิทั้งทั้งที่ 阿拉สกานี่อยากจะแยกนะ
อืม ไปแหย่ประเทศมุสลิมบ้างนะนะ
หรือไปแย่เท็กซัสอีกทีคือแต่ก่อนเท็กซัสเคยแยกประเทศจากสหรัฐแล้วนะ
ครับ อืม
ไปแย่หน่อยว่าเออแยกกันอีกทีไหม
เออทำไมคุณไม่คิดจะแยก
เออหรือว่าไปยุ่งกับสกอตแลนด์หรืออะไรเราก็ปล่อยให้เขาจัดการไปเอเชียของเราเนี่ยเป็นพวกที่มีวัฒนธรรมสูงส่งครับอืมนะเออว่าไป
มันเป็นมารยาทสังคมนะ
อืม แต่ก็เหมือนเป็นธรรมเนียมนะคะว่าพอมีการเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนนายกเนี่ยทุกๆรัฐบาลเขาก็จะมีรายการเพื่อสื่อสารกับประชาชนที่เราจะเรียกกันว่ารายการนายกพบประชาชนรัฐมนตรีพบประชาชนอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ยังคงยืนยันค่ะว่าจะมีรายการคืนความสุขเหมือนเช่นเคยแต่ว่าจะเปลี่ยนผู้ผลิตรายการจากที่ช่องห้าจะผลิตนั้นจะเปลี่ยนไปเป็นช่องสิบเอ็ดนะคะหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลค่ะได้กล่าวว่าขณะนี้ทางกรมประชาสัมพันธ์นั้นยังไม่ได้รับการประสานงานจากทีมงานของนายกรัฐมนตรีนะคะมีเพียงการเปลี่ยนผู้ผลิตรายการคืนความสุขให้คนในชาติที่แต่เดิมช่องห้าเป็นคนผลิตก็เปลี่ยนมาเป็นสถานีโทรทัศน์ช่องสิบเอ็ดกรมประชาสัมพันธ์ผลิตรายการแทนแล้วก็จะเริ่มออกอากาศเทปแรกในวันศุกร์ที่สามตุลาคม
ครับ ครับ
สองทุ่มสิบห้านี้ค่ะ
อืม
ครับเริ่มจากเปลี่ยนกราฟิกที่มันรกรุงรังอยู่ข้างหลังพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะฮะ เอาออกไปครับ วังเนี่ยไม่ต้องเอามาอยู่หลังพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ไม่ใช่พระมหากษัตริย์นะครับ เอาวังออกไป จะเอาต้นมะขามไว้ไม่ว่าฮะ
อืม เดี๋ยวแกก็เป็นหมอดูหรอก
หรือ หรือจะเอาธงชาติกับคำนั้นไว้ คุณต้องเลือกเอาอย่างหนึ่งอย่างใด อย่าให้มันเยอะไปหมดแล้วจนพลเอกประยุทธ์นั่งเหมือนจอของลีน่าจังอะครับ นะฮะ
เออแต่แต่แต่ธงชาติคำว่าคืนความสุขให้คนในชาติเนี่ยต้องเก็บไว้เพราะมันมันคอสชไงเออ
มันมันเยอะ ครับ ครับ มันคือตัวหลักใช่ฮะ
นะ
อืม
อ่า
เห็นด้วย
<laughs>
<laughs>
เห็นด้วยพี่ปูไปอยู่ช่องสิบอะไรจะช่องเบอร์อะไร
ค่ะ
หรือว่าท่านนายกจะมาอยู่ช่องนี้ดีครับ
ช่องสิบเอ็ด
เออเออไม่มันอย่านะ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 แต่เราก็ต้องมีการถ่ายทอดสดอยู่แล้วทุกวันอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเปลี่ยนก็ดีเราจะได้สบายตาขึ้น
ครับ ฮะ
มันรกตาครับ
ฮะ
ค่ะ
ฮะ
เรื่องสปชหน่อยดีไหมแหมตอนนี้มันก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะคะมีการดูเลยนะ
ว่าวิชานี้ครูตัดเกรดยากเหรอ
เออ <laughs> แล้วเขาดูเลยนะว่าดูดูซิว่าคนนี้อยู่กลุ่มไหนคนนี้ฝั่งไหนฝั่งทหารคนนี้ฝั่งกปปสคนนี้
ครับ
อืม
เอ๊ะทำไมไม่มีฝั่งแดงทำไมอย่างงู้นอย่างนี้
โชคดีเนาะที่เราให้หลักการของกับท่านผู้ชมไปแล้วว่า
ค่ะ
เราไม่วุ่นวายกับตัวบุคคลละวันนี้เราเอากระบวนการเปลี่ยนผ่านประเทศเป็นสำคัญ
อืม
แล้วก็สปชเนี่ยเป็นแค่จักรเฟืองของการเปลี่ยนผ่านประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเราดูกระบวนการทำงาน เพราะว่าตัวบุคคลเนี่ยคนนี้เราพอใจคนอื่นก็ไม่ได้พอใจ แล้วเราต้องทะเลาะกันไปถึงไหนล่ะ ให้ทุกคนได้ทำงาน
ค่ะ
การทำงานจะเป็นตัวพิสูจน์ว่าประเทศไทยเราจะไปถึงฝั่งฝันไหม หรือว่าจะวนกลับไปตีกันเหมือนเดิมอีก ประ
ค่ะ
ประเด็นอยู่ที่ตรงเนี้ย
คือถ้าเอาเป็นคนๆนะ
ใช่ ค่ะ
คุณผู้ชมต้องทะเลาะกับเพื่อนสองร้อยห้าสิบทีอ่ะ
เอ
สองร้อยห้าสิบที
อ แล้วมันมันยังต้องมานั่งเถียงกันอีกตลอดกับคำถามเดิมๆว่ามันล็อกหรือเปล่าทำไมเป็นคนกลุ่มนั้นทำไมเป็นคนกลุ่มนี้แล้วมันก็จะไม่ไปข้างหน้าสัก
ครับ ครับ
ทีนี้มันก็มีคนมองว่าเอ๊ะครั้งนี้เนี่ยสปชปรากฏว่าพูดพูดแล้วพูดอีก
ที
ครับ
พอถึงเวลาใกล้สุดท้ายมันต้องมีคนถามว่าเอ๊ะพรรคการเมืองใหญ่สองพรรคหายไปไหน
ครับ ครับ
มันมันมันมีคนถามนะว่า
ซึ่งก็โชคดีที่เราก็คุยกับท่านผู้ชมไปแล้ว
อ่า
ว่ารากฐานเดิมของการเรียกร้องการปฏิรูปเนี่ยเกิดจากประชาชนเบื่อหน่ายเข็ดหลาบนักการเมือง
ค่ะ
ประชาชนจึงขอว่าการปฏิรูปครั้งเนี้ยนักการเมืองอย่าเกี่ยวเลย ขอให้ปฏิรูปโดยประชาชน
อืม
ซึ่งก็โชคดีมากที่พรรคการเมืองใหญ่สองพรรคมีมารยาทฟังเสียงของประชาชน และตัดสินใจไม่ส่งคนไม่เสนอคนเข้ามา
แต่ทีนี้มันมีอยู่หนึ่งท่าน
ค่ะ
ครับ
หลุดเข้าไป
ครับ
ตามตามโผก่อนนะแต่ยังไม่รู้ว่าชัดเจนแค่ไหน
ครับ ตามโผที่มันหลุดออกมานะ
ตามโผที่หลุดออกมาว่าหลุดเข้าไปก็คือ
<laughs> ครับ
คุณอลงกรณ์พลบุตรมีชื่อว่าจะไปเป็นสปชในด้านของพลังงานวันนี้นักข่าวก็เลยสงสัยไง
ครับ แต่คุณอลง แต่คุณอลงกรณ์แกก็แสดงท่าทีสนใจเรื่องพลังงานทางเลือกมาก่อนถูกไหมฮะ
ใช่ ฮะทีนี้
แล้วคุณอลงกรณ์ก็พูดชัดว่าพรรคไม่ได้ส่งผมอ่ะ
แกไปส่วนตัว
ผมเสนอของผมเอง
คนก็สงสัย
อืม
แล้วพรรคก็พูดชัดว่าถ้าคุณลงอันนี้พรรคไม่ส่งลงสสนะเพราะ
ก็เลย ฮะ ฮะ
ค่ะ
ว่ามันจะผิดจากจุดยืนของพรรค
อืม แต่นักข่าวเขาขี้สงสัยไงพี่อย่างที่บอกอ่ะ
ฮะ สงสัยหรือแย่ลังแตน
เออ
อุ้ยถ้าแย่คนนี้ไม่ใช่หลังแตนหรอก
<laughs> อันนี้ต่อเสือเลยนะฮะ
<laughs>
วันนี้ก็ไปถามคุณอภิสิทธิ์
ค่ะ
นะครับหัวหน้าพรรคว่าไอ้เรื่องส่งพรรคการเมืองส่งไม่ไม่ส่งคุณอภิสิทธิ์ตอบเหมือนเดิมตอบเหมือนทุกครั้งที่ตอบว่าเป็นเรื่องของสภาปฏิรูปไม่ควรที่จะมีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในอนาคตคือนักการเมืองเข้าไปยุ่งอย่างที่พี่ปูว่าเป็นเรื่องของประชาชนก็ให้ประชาชนไปว่ากันนักการเมืองอยู่เฉยๆผู้สื่อข่าวถามเลย
ครับ ครับ อืม ครับ
มีชื่อคุณอลงกรณ์นี่คุณหนิง
<laughs> นักข่าวสนุกมากอะประเด็นแบบ
ถามคุณอภิสิทธิ์นะไม่ได้ถามคุณ
ใช่
นี้นักข่าวสนุก
ไม่ได้ถาม
ถามคุณ
มาก
คุณหนิง
อภิสิทธิ์ค่ะ ว่าคุณอลงกรณ์เนี่ยมีชื่อติดโผอยู่ในสายพลังงานด้วย มีปัญหากับพรรคหรือเปล่า คุณอภิสิทธิ์ก็บอกว่าไม่มี เพราะว่าคุณอลงกรณ์ก็ใช้สิทธิ์ในฐานะส่วนตัว เพราะฉะนั้นเข้าไปก็ไปในฐานะส่วนตัวค่ะ ยืนยันว่าคุณอลงกรณ์ไม่ได้สวมหมวกสองใบ ก็อย่างที่เคยบอกเอาแล้วว่าพรรคก็ต้องพิจารณาในวันที่จะส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้ง และมีจุดยืนว่าไม่ส่งคนที่จะมีผลประโยชน์ขัดกันในด้านใดด้านหนึ่ง เพราะฉะนั้นคุณอลงกรณ์ก็รับทราบตรงนี้ก็ตัดสินใจไปแล้ว และไม่ทราบว่าคือไม่ไม่ทราบว่าเข้าใจว่าไปทางด้านของพลังงาน คุณอลงกรณ์ก็ไปทำงานในฐานะของส่วนตัว เพราะว่าคุณอภิสิทธิ์นั้นไม่ทราบว่าสิ่งที่คุณอลงกรณ์จะไปเสนอเรื่องพลังงานนั้นได้ตรงกับที่พรรคประชาธิปัตย์คิดเอาไว้หรือไม่ยืนยันว่านี่เป็นเรื่องของส่วนตัวค่ะ
อืม
คุณอภิสิทธิ์ครับ ตกเย็นเรามาทียี่สิบห้ากันเถอะ <laughs> และนี่ว่างอีกหนึ่งปีนี่จะใหญ่โตขนาดไหนเนี่ย
<laughs> อย่าไปยุ่งกับเขาเลย หน้าใช่ไหมพี่
<laughs> หน้าครับ
หน้าใหญ่ขึ้นทุกวันแล้ว <laughs>
แก้มยุ้ยมากเลยตอนนี้
อ่ะก็ สุดแล้วแต่เมื่อเมื่อสองวันก่อนนะครับทางฝั่งของพรรคเพื่อไทยเองก็มีคนวันวันนี้ด้วยมั้ง
ครับ
คุณชินวัตรใช่ไหมคุณชินวัตรหาบุญพาด
อ๋อ
เขาก็ออกมาบอกสนับสนุนนะในเรื่องของสปชไม่มีล็อกไม่มีอะไรแถมยังถามกลับไปที่เพื่อไทยด้วย
ครับ
ค่ะ
ทำไมไม่ส่งคนไป
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้เขาก็ถามกันเองก็เราก็นำความเคลื่อนไหวสองฝั่งมาให้ท่านดูนะครับสองพรรคใหญ่ไม่ใช่สองฝั่งว่าเป็น
ครับ แต่
ค่ะ
ยังไง
ดูเหมือนเพื่อไทยเขาก็เคยพูดคล้ายๆทำนองพรรคประชาธิปัตย์นั่นแหละว่ามันเป็นเรื่องที่ประชาชนต้องการการปฏิรูป
ผมว่าครั้งนี้เนี่ยสองพรรคใหญ่ ทำได้ถูกที่สุดนะหมายถึงว่าเลือกที่จะวางบทบาทตัวเองได้ได้แม่นยำแล้วก็ถูกต้องที่สุดในสถานการณ์นี้
ครับ ตามสถานการณ์
ฮะ
และตามความต้องการของประชาชนผมว่าใครทะเลอะทะล่าเข้ามาในนามพรรคการเมืองเนี่ยคงถูกประชาชนตีกลับอะ
ฮะ อืม
นะเพราะฉะนั้นสองพรรคนี่ก็นอกจากจุดยืนแม่นแล้วก็คงอ่านสถานการณ์แม่นด้วยนะฮะ
ฮะอ่ะเดี๋ยวเราต้องไปพักหรือเปล่าคุณหนิง
ค่ะ พักค่ะ พักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาคุยกันถึงเรื่องของพลังงานวันนี้มติกบงออกมาแล้วนะคะ
ฮะ
มีมติให้ขึ้น แอล พี จี ภาคขนส่ง หกสิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัม เอ็น จี วี หนึ่ง บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็มีผลพรุ่งนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อเรื่องนี้ค่ะ